เข้ามาในคลิปแล้วนะครับ ผมขอให้ก่อนที่จะไปดูคลิป ผมขอให้ไปกดไลค์ตรงนี้ครับผม กดไลค์ให้หน่อยครับผม กดไลค์ให้หน่อย แล้วก็กดแชร์ตรงนี้ครับผม ตรงนี้จะแชร์ผ่านอะไรก็ได้นะผม กด Subscribe ตรงนี้ครับผม Subscribe หรือเรียกว่ากดติดตามนั่นแหละครับผม กดเลยครับผม แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ครับผม กดไปเลือกทั้งหมดครับผม ทั้งหมด ก็เป็นการอันเสร็จสิ้นไปดูวิดีโอกันเลยครับ
โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับกระผมสวรรค์ Channel นะผม ทางช่อง YouTube ที่ชื่อว่าสวรรค์ Channel นะครับผมโอเค วันนี้พอดีพูดดังไม่ได้นะผม แป๊บนึงวันนี้พูดดังไม่ค่อยได้เพราะว่า ดึกแล้วนะครับผมวันนี้มาถ่ายคลิปดึกนะแล้วก็ลงดึกด้วยนะผม ไม่ค่อยดึกนะผม ประมาณ 4 ทุ่มนะผมแต่ว่า บ้านผมนอนหมดแล้วนะ นั่นแหละ ก็เลยไม่อยาก เสียงดังเท่าไหร่นะผมไม่อยากรบกวน ใครนะผมโอเควันนี้ผมจะมาแจก แอดออน กระเป๋าในเกม Minecraft นะผมเมื่อวานไม่ลงคลิปนะผม ผมไม่รู้ว่าจะเอาคลิปอะไรมาลงนะครับผม โอเคตอนแรกเรากดเข้าไปในลิงก์นะครับผม แป๊บนึงผมไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้ไงไอ้ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปพูดผิด เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะผม นี่ เดี๋ยวผมมันต้องโหลดทั้งสองอันนะผม เดี๋ยวผมทิ้งไว้ทั้งสองอันนะ กดไปแรกก่อนนะผม ข้างล่างก็ปิดไปแล้วผมไม่ต้อง ไม่เกี่ยวอะไรปิดไปเลย นะผมปิดไปเลย โอเค รอสักครู่นะผม ปิดเสียง โอเคให้เรากดแล้วดาวน์โหลดนะผม ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยผมเพราะ พูดเสียงดังไม่ได้นะผม โอเคกดปิดผมต้องการเป็นภาษาไหม แล้วอะไรเนี่ย อีกครั้งไหมดาวน์โหลด เพราะเมื่อกี้ผมดาวน์โหลดไปครั้งนึงแล้วผม โอเคคุณเปิดไปแล้วกดเปิดตอนนี้เอง อย่าไปเปิดเมื่อตอนอย่างอื่นนะต้องเปิดตอนนี้เองนะผมเลือกเนี่ยผม Minecraft นะผม ถ้าคุณกด โอเคถ้าคุณกดถ้าคุณเลือกอื่นนะผม เดี๋ยวมันจะไม่สำเร็จ นะผมโอเคนะตัดไปตอนเข้าเกมนะผม ก็ จอมันจะเล็ก ตัดไปตอนเข้าเกมนะผม โอเคครับผมแล้วก็ถ้าก่อนที่จะไปดูคลิปนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ถ้าคุณกดกระดิ่งไปแล้วมันจะมีขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่ม ให้คุณกดเข้าไปเลือกทั้งหมดนะผม โอเคเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะผมเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรไม่มีแอดออนมาแจกนะผม โอเคคุณรอสักครู่นะผม เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลงนะผม รอสักครู่นะ โอเคอันนี้ไม่เกี่ยว นี่แจ้งเตือนมาแล้วผม ข้างบนนะผม อ่านไม่ออก นี่ ผมอ่านออกแต่เบลนะ นี่สำเร็จแล้ว โอเคคุณกดย้อนออกมาย้อนกลับมา ชวบ โอเคแล้วก็ ไปเข้าลิงก์อันที่สองครับผม ไปเข้าลิงก์ที่สองเลยผม ผมทิ้งไว้ทั้งสองลิงก์นะผม ต้องโหลดทั้งสองลิงก์นะไม่ได้นะถ้าไม่โหลดทั้งสองลิงก์นะผม โอเค เฮ้ยโอเค ลิงก์อันที่สองอันที่สองอันนี้ โอเค ดาวน์โหลดนะผมกดดาวน์โหลดเลย นะผม ดาวน์โหลด ปิดไปข้างล่างเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนภาษาปิดไปผม ไม่ต้องไปยุ่งนะผมโอเคกดเปิดแล้วผม นี่มันจะเด้งเข้าไปในเกม Minecraft เลยผม โอเค มันจะเด้งมาตรง Minecraft นะผม นี่มันจะเด้งมาตรง Minecraft เมื่อวานไม่ได้ลงถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยด้วยนะผมอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมชัดนะก็ขออภัยด้วยนะผมเพราะว่า เสียงผมเบาด้วยแล้วก็อะไรอ่ะ มันครอบครัวนอนแล้วมันก็เลย ผมก็เลยอ่ะ ครอบครัวนอนแล้วผมก็เลย มาถ่ายคลิปอยู่นะผมเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปไงเมื่อวานอ่ะ แต่วันนี้ถ้าผมไม่นี่แจ้งเตือนละ นี่ข้างบนนะผม ถ้าวันนี้ผมไม่ลงคลิปแสดงว่าผมทิ้ง การลงคลิปไป2 วันนะผมก็เลยมาลงคลิปนะผม โอเคถือว่าสำเร็จแล้วผมให้คุณเข้าไปตรงนี้ผม setting อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ถ้าคุณกดกระดิ่งไปแล้วจะมีขึ้นมาอีกปุ่มให้คุณกดเข้าไป เลือกทั้งหมดมันจะแจ้งเตือนมาตอนผมลงคลิปนะครับผม โอเคเลื่อนออกมาผม นี่จะเจอนี่ กดเข้าไปผม นี่จะเจอนี่ ให้คุณกดเข้าไปผมกดใส่ ชวบกดตรงนี้ผม โอเคมันจะใส่นี้แสงเงาไม่เกี่ยวนะแสงเงาผมเคยแจกไปแล้วหนึ่งครั้งไอตัวนี้ผมเคยแจกไปหนึ่งครั้งนะผม ก็ไม่เกี่ยวนะผมโอเค กดออกมาแล้วผม แบ็คออกมาเลย รอสักครู่นะผม โอเครอสักครู่นะ โอเค คุณกดไปตรงนี้ครับผม สร้างโลกแล้วผม ไป เลยผมเอาโลกใหม่เลยนะ โอเค เมมน้อยครับผมเมม โอเค ถ้าคุณกดมาอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับคุณเข้าไปตรงนี้ ผมจะใส่แสงเงาก่อนนะ เอากระเป๋าอยู่บนสุดโอเคใส่กระเป๋าไป ก็จะเป็นแบบนี้นะผม ข้างล่างก็เหมือนกันนะผม โอเคข้างล่างมันใส่ให้เลยนะผมโอเค ไป คุณต้องเช็คก่อนนะว่ามันใส่ให้หรือไม่ใส่ให้นะผม ผมปรับเป็นโหมดครีเอทีฟ โอเคสร้างโลกแล้วผม โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันในโลกเกม Minecraft นะผมโอเคไปเลย เราก็สร้างโลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมโอเค เอา โอเคผมสร้างโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม มาอยู่กับสกินสตีฟเหมือนเดิมผม แล้วก็ถ้าเราจะเอากระเป๋านะผม บันทึกเรียนอะ โอเคบันทึกแล้วโอเคเรากดไปตรงนี้ผม นี่ ตรงนี้ผมตรงมันจะมีไข่ตรงไข่ monster นะผม เนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ได้เป็นอันนี้หรือเปล่าโอเคได้เป็นอันนี้ผมใช่ละ เฮ้ย อันนี้ผม โอเคกดไป เฮ้ย นี่ เราก็จะได้แบบนี้ครับผม นี่ แต่มันมีให้ย้อมสีนะผมถ้าเราไม่เอาสีนี้นะผม มันมีให้ย้อมนะผมแต่ ผมไม่ย้อมไง ผมย้อมไม่เป็น นะผมย้อมไม่เป็นอุ้ยตีได้ด้วย อ๋อแสดงว่ามีหัวใจนะผม ก็ ผมย้อมสีไม่เป็นนะผมนั่นแหละถ้าย้อมทายคุณผู้ชมอยากย้อมสีก็ย้อมสีได้นะผม สีเขียวสีชมพูสีแดงสีเหลือง สีขาวได้หมดเลยผม แต่ผมไม่รู้ย้อมสีไงผมย้อมไม่เป็นนะผม โอเคถ้าเราจะ เฮ้ยสามารถเขียนได้ด้วยเหรอ เฮ้ย สะพายยังไงอะ เฮ้ยสะพายยังไงอะ เอาใส่แล้วเหรอ ใส่แล้วใช่ไหม ไม่ยุ่งอะไร ดูก่อนนะ มันยังไม่ใส่ให้อ่ะ โหมันเขียนไปตรงนี้เลยวะ ตีก่อน มันจะ drop ไปได้ไหม ไม่ drop อะไร ไปดิอย่าเพิ่งมาถ่ายคลิปอยู่ไป โอเค เอาหายไปไหนหรอ เอาอยู่นี่ มันไม่ใส่ให้อ่ะ โอเคถ้าเราจะเก็บของนะผม มันจะเก็บของไม่ได้ใช่ไหม นี่จะขนาดแบบนี้ให้เราหากล่องครับผม หรือเปล่าไม่รู้นะคำว่าหากล่อง หากล่องหากล่อง มีกล่อง ยังไงอะ มันป้อนมันนะผม เอาเว้ย ป้อนมันนะป้อนมัน มาป้อนมันนะผม ทางไหนนี้ แล้วยังไงอีก เอาเว้ย เฮ้ยผมหาวิธีใช้งานมันไม่เป็นนะผม มันใช้งานได้นะ โอ้มันใช้งานได้ครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าจะทำ เขาทำยังไงไง นะผม เฮ้ยยังไงวะ อ๋อ เอ้า ยังไงบ้าง ชูบ ยังไงอะ มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ย ชูบ เดี๋ยวปรับมุมมองแป๊บนึง ผมยังไม่ใส่ไงผมไม่รู้ว่า วิธีใช้งานเนี่ยผมไม่รู้วิธีใช้งานยังไงนะผม ก็ใครที่รู้อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิป ด้วยนะผม ผมไม่รู้ว่าเขาใช้งานยังไง ถ้าใครที่รู้ก็ อย่าลืมบอกผมตรงใต้ล่างคลิปด้วยนะผม ใช้งานยังไงโอ้ใส่ไปแล้วนี่ ก็ว่า โอเคตอนนี้ผมสะพายของสะพายกระเป๋าไปแล้วนะผม สะพายกระเป๋าไปแล้วนี่เท่ไหม แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะวางของยังไงไม่ใส่ของยังไงไง นี่จะแบบ มีเหมือน 3D ครับผม นี่ อ๋อไปโรงเรียน ไปโรงเรียนกันเถอะ โรงเรียนเอาตกน้ำ นั่นแหละ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน สัปดาห์หน้าผมจะสอบแล้วนะผมไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปหรือเปล่านะครับผม นี่อ๋อ เท่นะผม ส่วนวิธีถอดนะผม ให้เรากด นี่กระโดดออกครับผม นี่ ง่ายๆ นี่ออกแล้วผม เอาเฮ้ย โอเคออกแล้วใช่ไหมครับ เดินไปครับ นี่เดินไปชนแล้วก็ใส่ให้แล้วนะผม ถ้าเราจะออกถ้าเราจะให้ออกนะผม กดย่อผม แล้วก็กดปุ่มกระโดดนะผมชอบ มันจะเป็นเงินโยน หายไปไหนหรอ ไปนะผมไม่ครับ ถอยออกมาหน่อย โอเคเราจะเจอตรงนู้น เฮ้ยอย่าเพิ่งใส่ โอเคยังไม่ใส่ครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าวิธีให้มัน ใส่ของได้เขาทำยังไงผมไม่รู้นะผม นี่ผมไม่รู้จริงๆนะผม ใครที่รู้อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิป ด้วยนะผมเอาหายไปไหนหรอ อ๋อนี่ มันก็ไม่มีเพิ่มขึ้นนะ นี่ใส่เร็ว แล้วก็กดย่อจวบ จวบจวบ ถอดไหม จวบ อาจจะถอดให้นะผม โอ้โห ดูมันถอดให้ผม ผมไม่รู้ว่าโอ้โหถอด อยู่นะ มันถอดให้ผม เป็นกองเลยนะผม แต่ผมไม่รู้ว่าเขาใส่ เอาใส่ให้เร็ว แต่ผมไม่รู้ว่า แต่ผมไม่รู้วิธีใส่ของใส่ยังไงนะผม นั่นแหละนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาแจกอีกทีนะผมว่านี่แจกเป็น ว่ากระเป๋าอะไรไหมเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอีกทีถ้าผมจะแจกอะไรนะผมอย่าลืมติดตามไว้นะผม นั่นแหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งถ้าคุณกดกระดิ่งไปแล้วจะมีขึ้นมาอีกปุ่ม ให้คุณกดไปเลือกทั้งหมด มันจะแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปนะผม ไม่รู้จริงๆว่า วิธีว่าเอาของมาใส่นะผมรู้แต่ว่า ใส่กระเป๋าอย่างนี้ เอากระเป๋าออกแบบนี้ผมแค่รู้แค่นั้นนะผม ไม่รู้มากนะผม ใครที่รู้อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปด้วยนะผม ขอบคุณนะผมขอบคุณที่พี่คนหนึ่งเขาบอกว่าลงในคอมโมจางโมแจงครับไม่ใช่ ไม่ใช่โมจาง โมแจงครับ นะที่บอกว่าเป็นโมแจงนะไม่ใช่โมจางนะครับผมขอบคุณมากๆผม ผมจะออกเสียงผิดก็ขออภัยนะผม ก็ผมปรับปรุงให้ผมโมแจงไม่ใช่โมจางนะผม นั่นแหละผมก็ขอโทษทีที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะผมไม่ได้อ่านนานเลยเพราะว่าไม่ค่อยว่างนะผม โอเคตอนนี้ก็ มัวแต่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่สอบนี่มัวแต่ ติว มัวแต่อะไรนะทบทวนบทเรียนนะผม นั่นแหละทบทวนบทเรียน ว่าจะสอบแล้วนะผมโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมโอ้โหตะวันตก แต่ผมไม่รู้วิธีใส่จริงๆนะผม วิธีใส่วิธี เอาของมาใส่แล้วก็วิธี เอาของมาใส่นะผม แต่วิธีป้อนเนี่ยผมรู้นะผมเอากล่องมาป้อนมานะผมมันจะกินกล่องนะผม แล้วก็ไอ้วิธี เอ้ยตกมาแล้ว วิธีนะผมวิธีอะไรนะ วิธีทำให้ เราเอาของมาใส่ได้นะผม ไม่รู้นะผมเดี๋ยวผม โอเคผมก็ไม่รู้เหมือนกันลองไปศึกษาเองนะผม ไม่รู้กันถ้าใครศึกษารู้ นะผมเจอผมบ้าน NPC ละ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะผม จะได้ว่าทำอย่างนี้เหรอนะผม ถ้าคอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิปด้วยนะถ้าคุณผู้ชมดูนะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งถ้าคุณกดกระดิ่งไปแล้วจะมีขึ้นมาปุ่มให้คุณกดไป เลือกทั้งหมดมันจะแจ้งเตือนตอนผมลงคลิปนะผม โอเคผมไปแล้วผมสวัสดีครับ สิเก้า เจอกันคลิปหน้าครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง จะมีขึ้นมาปุ่มให้คุณกดไปเลือกทั้งหมดมันจะแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปไปจริงๆแล้วผมไปแล้ว ผมพูดครั้งสุดท้ายนะทำไมเมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า เชี่ย เพราะว่า ไม่มี add-on มาลงนั่นแหละครับผม โอเคผมไปแล้วผมสวัสดีครับ ค่ายตัวนี้ตายก่อนอึ๊บ เรียบร้อย อย่าไปยุ่ง NPC เด็ดขาดนะยังไงอะโหด ว้าวสวยงามไปละ
อะแฮมอะแฮมดูจบคลิปแล้วใช่ไหมครับ ผมขอฝากอีกช่องหนึ่งนะครับ คือช่องที่ผมจะเปิดหน้านะครับ ชื่อช่องชื่อสาวันสตูดิโอนะครับ ฝากกดไลค์ตรงนี้เลยครับ กดไลค์ให้หน่อยครับ กดแชร์ตรงนี้ครับ จะแชร์ผ่านอะไรก็ได้ครับ กด Subscribe ตรงนี้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งตรงข้างๆนี้ครับ แล้วก็กดเลือกทั้งหมดครับ เป็นการอันเสร็จสิ้นครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่มาดูคลิปครับ สวัสดีครับ